ตัสมิตัสมิงกาเลในกาลนั้น ภัททวติยะเศรษฐีนามะ อันว่าเศรษฐีชื่อว่าภัททวดี ภัททวตีนคเร ในเมืองชื่อว่าภัททวดี อาทิตถปุพพสหายโก เป็นสหายผู้ไม่เคยเห็นกันแล้ว โคสะโคสกะเศรษฐิโนของเศรษฐีชื่อว่าโคสกะ อโหสีได้เป็นแล้ว โคสกะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีชื่อว่าโคสกะ สุตวาฟังแล้ว สัมปัตติงจะซึ่งสมบัติด้วย วยปะเทสังจะ ซึ่งวัยและประเทศด้วย ภัททวติยะเศรษฐิโน ของเศรษฐีชื่อว่าภัททวดี สันติเกในสำนัก วานิชานังของพ่อค้าทั้งหลาย อาคตานาผู้มาแล้ว ภัททวตีนครโต จากเมืองชื่อว่าภัททวดี อิจฉันโตปรารถนาอยู่ สหายกะภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งสหาย สัตทิงกับ เตนะเศรษฐินาด้วยเศรษฐีนั้น เปเสสีส่งไปแล้ว บรรณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ ภัททวติยเศรษฐีติ แม้อันว่าเศรษฐีชื่อว่าภัททวดี สุตวาฟังแล้ว สัมบัติติงจะซึ่งสมบัติด้วย
สัมปัตติจาซึ่งสมบัติด้วย
วยปะเทสังจะซึ่งไว้และประเทศด้วย
ยะปฏิสังจาซึ่งไว้และประเทศด้วย
โคสกะเศรษฐิโนของเศรษฐี ชื่อว่าโคสกะ
โคสกะเศรษฐิโนของเศรษฐีชื่อว่าโคสกะ
สันติเกในสำนัก
สันติเกในสำนัก
วานิชาของพ่อค้าทั้งหลาย
วานิชานังของข้าทั้งหลาย
อาคตานังผู้มาแล้ว
อาคตานังผู้มาแล้ว
โกสัมพิโตจากเมืองชื่อว่าโกสัมพี
โกสัมพิโตจากเมืองชื่อว่าโกสัมพี
อิฉันโตปรารถนาอยู่
อิฉันโตปรารถนาอยู่
สหายกะภาวังซึ่งความเป็นแห่งสหาย
สหายกาภาวังซึ่งความเป็นแห่งสหาย
สัตทิงกับ
สัตติกา
เตนะเศรษฐินาด้วยเศรษฐีนั้น
เตนะเศรษฐินาด้วยเศรษฐีนั้น
เปเสสีส่งไปแล้ว
เปเสสีส่งไปแล้ว
ปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ
ปัณณาการังซึ่งเครื่องบรรณาการ
เตทะเตทะเวเศรษฐิโนอันว่าเศรษฐีทั้งหลายสองเหล่านั้น
เตทะเวเศรษฐิโนอันว่าเศรษฐีทั้งหลายสองเหล่านั้น
อาทิตทปุพพสหายกา
อาทิตทะปุพพสหายกา
เป็นสหายผู้ไม่เคยเห็นกันแล้ว
เป็นสหายผู้ไม่เคยเห็นกันแล้ว
อัญญมัญญังซึ่งกันและกัน
อัญญมัญญังซึ่งกันและกัน
มุตตวาเป็น
มุตตวาเป็น
ว่าสิงสู่อยู่แล้ว
ว่าสิงสู่อยู่แล้ว
เอวังด้วยประการฉะนี้
เอวังด้วยประการฉะนี้
อปรภาเคในการเป็นส่วนอื่นอีก
อปรภาเคในการเป็นส่วนอื่นอีก
อหิวาตกะโรโค
อหิวาตกโรโค
อันว่าอหิวาตกโรค
อันว่าอหิวาตกโรค
ปฏิโตตกไปแล้ว
ปฏิโตตกไปแล้ว
เคเหในเรือน
เคเหในเรือน
ภัททวติยเศรษฐิโน
ภัททวติยเศรษฐิโน
ของเศรษฐีชื่อว่าภัททวดี
ของเศรษฐีชื่อว่าภัททวดี
ตัสมิงโลโกกันเมื่อโลกนั้น
ตัสมิงโลโกกันเมื่อโลกนั้น
ปฏิเตตกไปแล้ว
ปฏิเตตกไปแล้ว
มัคคิกาอันว่าแมลงวันทั้งหลาย
มัคคิกาอันว่าแมลงวันทั้งหลาย
มะลันติย่อมตาย
มะลันติย่อมตาย
ปัทมังก่อน
ปัทมังก่อน
ตะโตในลำดับ
ตะโตในลำดับ
ตะโตในลำดับนั้น
ตะตะโตในลำดับนั้น
ตะโตในลำดับนั้น
กีตาอันว่าแมลงทั้งหลาย
กีตาอันว่าแมลงทั้งหลาย
มูสิกาอันว่าหนูทั้งหลาย
มูสิกาอันว่าหนูทั้งหลาย
กุกกุตาอันว่าไก่ทั้งหลาย
กุกกุตาอันว่าไก่ทั้งหลาย
สูกะราอันว่าสุกรทั้งหลายทั้งหลาย
สูกะราอัน
สุนัขาอันว่าสุนัขทั้งหลาย มัจฉาราอันว่าแมวทั้งหลาย คาโวอันว่าโคทั้งหลาย ทาสีอันว่าทาสีทั้งหลาย ทาสาอันว่าทาสทั้งหลาย มะรันติย่อมตาย อนุกังอนุกังเอวะ
อนุกเมนะเอวะ
โดย อัน อนุกเมนะเอวะโดยลำดับนั่นเทียว คะคะระมานุสกาอันว่าประชุมแห่งมนุษย์ทั้งหลายอันว่าประชุมแห่งมนุษย์ในเรือนทั้งหลาย มะรันติย่อมตาย สัพพะปัจฉาในภายหลัง สัพสัพพะปัจ สัพพะปัจฉาในภายหลังก่อนสัตว์ทั้งปวง
สัพ สัพพปัจฉาในภายหลังกว่าสัตว์ทั้งปวง
เตเตสุชะเนสุในสัตว์
ใน
ในชนทั้งหลายเหล่านั้น
นะ เตสุชเนสุในชนทั้งหลายเหล่านั้นหนา
เย เตสุชเนสุในชนทั้งหลายเหล่านั้นนะ เยชนะอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใด พินทิตวาทำลายแล้ว พิตติงซึ่งฝา ปลายันติย่อมหนีปลายันติย่อมหนีไป เตชนะอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ละพันติย่อมได้ ชีวิตังซึ่งชีวิต ตถาตถาปิแม้ในกาลนั้น เศรษฐีจะอันว่าเศรษฐีด้วย ภริยาจะอันว่าภรรยาด้วย ทีตาจะอันว่าธิดาด้วย ปลายิตวาหนีไปแล้ว ตถาอย่างนั้น ปัตเทปัตเถนตาปรารถนาอยู่ ปัสสิตุงเพื่ออันเห็น โคสกะเศรษฐิง ซึ่งเศรษฐีชื่อว่าโคสกะ
ชื่อว่าโกสกา
ปฏิปัจชิงสุดำเนินไปแล้ว
ปฏิปัจฉิงสุดำเนินไปแล้ว
โกสัมพี สู่เมืองชื่อว่าโกสัมพี
โกสัมพีสู่เมืองชื่อว่าโกสัมพี
เตชะนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น
เตชะนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น
ขีณปาไถยา
ขีณปาไถยา
มีวัตถุอันเกื้อกูลในหนทางสิ้นไปแล้ว
มีวัตถุอันเกื้อกูลในหนทางสิ้นไปแล้ว
อันตรามะเคเอวะในระหว่างแห่งหนทางนั่นเทียว
อันตรามะเทวะในระหว่างแห่งหนทางนั้นเทียว
กิลันตสรีลามีสรีระบอบช้ำแล้ว
กิลันตสรีรามีสรีระอันบอบช้ำแล้ว
วาตาตะเปนะ จะเอวะ
วาตาตะเปนะจะเอวะ
เพราะลมและแดดด้วยนั่นเทียว
เพราะลมและแดดด้วยนั่นเทียว
ปุปปิปาสาหิจะเพราะความหิวและความกระหายทั้งหลายด้วย
ปุปปิปาสาหิ
ปัตตวาถึงแล้ว
ปัตตวาถึงแล้ว
โกสัมพีซึ่งเมืองชื่อว่าโกสัมพี
โกสัมพีซึ่งเมืองชื่อว่าโกสัมพี
กิจเฉนะโดยยาก
กิจเฉนะโดยยาก
นะหะตวาอาบแล้ว
นะหะตวาอาบแล้ว
อุทกะผาสุกัฏฐาเน
อุทกะผาสุกัฏฐาเน
ในที่มีความผาสุกด้วยน้ำ
ในที่มีความผาสุกด้วยน้ำ
ปวิสิงสุเข้าไปแล้ว
ปวิสิงสุเข้าไปแล้ว
สาลังซึ่งศาลา
สู่สู่สู่
สาลังสู่ศาลา
สาลังสู่ศาลา
เอกังหลังหนึ่ง
เอกังหลังหนึ่ง
ตัตระในการนั้น
ในการนั้น
เศรษฐี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัครทวาเรที่ประตูแห่งพระนคร
อัน ณครัตวาเลใกล้ประตูแห่งพระนคร
นครทวาเรใกล้ประตูแห่งพระนคร
อ้าวพอครับภาคเช้าก็ แปลเท่านี้นะก็